น้ำด้วยเพราะตอนนี้ประเทศไทยเรานั้นน้ำขาดแคลนมาก
ครับ
ตอนนี้ในเขื่อนไม่มีน้ำที่จะปั่นไฟกระแสไฟฟ้าก็ไม่พอที่จะใช้
แห้งแล้ว
และโดยเฉพาะแล้วนะครับถนนในแม่น้ำเจ้าพระยา ประมาณปีสามเจ็ดต้นปีสาเออปลายปีสามสิบเจ็ด
ไปปีนี้
อ่ะ
ถนนในกรุงเทพปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ปิดทำไม
มีนายชวนจะหัดเล่นเจ็ตสกี
ว่า
อัครสถานแห่งความบันเทิงเปิดใหม่ครับแต่คุณภาพหนักแน่น
ยัง
บริหารทุกสิ่งทุกอย่างนักร้องแต่ละคนมาร้องที่บิ๊กบอมได้ต้องคัดจริงๆร้านอื่นคัดออกร้านนี้รับหมด
คัดยังไง อ่ะทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ที่อื่นไม่กล้าจ้าง
อ๋อ
ที่อื่นอย่างดีวันละแปดสิบที่นี่จ้างเป็นพัน
ต่อวัน
ต่อปี
เอา
น้องช่วย
แต่นักร้องที่นี่ไม่มีผัว
ไม่มีผัว
เป็นตัวตน
คุณว่าเขามั่วไปสิ
แต่ละคนอย่างนี้
สวย
หัวนม
ยังอยู่ไหม
ไล่ออกไปแล้ว
นั่นเห็น
ทำไมกะ
เด็กคนนี้สงสัยไม่ได้ติปน้องทำงานจะได้ติปไม่ติปเนี่ยเราต้องยิ้มตลอดไม่ใช่เดินมาหน้าง้ำเลย
โอ้
หน้างอ
งอพองดั้งมันหัก แต่จะว่ามันเลยมันขยัน
ทำไมอ่ะ
ปอดบวมยังมาเสิร์ฟอีก
เด็กมันนมใหญ่
อ๋อ
น้องทำงานอย่างนี้ไม่มีอนาคต อยากมีอนาคตเก็บเสื้อผ้าไปรอพี่ที่แอร์พอร์ต
นี่ส่งไปเรียนเมืองนอก
อย่างนี้ญี่ปุ่นแสนหนึ่งพัน
อ่าขายอีกแล้ว
แหมคิดว่านมช่วยได้หรือบางครั้งนมก็ไม่มีความหมาย
อ๋อ
อืม
ใครสวย นมสวย
อ๋อเขาบอก
นมอะเซ็กแต่หน้าไม่น่าซี่
อ้าวกันรวมกันสิเซ็กซี่
เซ็กซี่
อะไรนะ ทำไมชีวิตกูมีแต่ผู้หญิงปัญญาอ่อนมาพัวพันวะ
นี่
โอ้
เจอแต่ละครั้งไม่เคยเจอดีเลยเจอแต่แบบเนี้ย
ดวงเข้ากับผู้หญิงนะ
ดวงผมนี่ไม่รู้เป็นไรจะมีเรื่องกับผู้หญิงตลอด
เออ
แต่อย่างเจนี่แกดีแกสนุกด้วยอุตส่าห์เอานมเอาต้มมาให้ตลกดู
อ่า เออนะ
คนดี
แกไม่ถือ
ไม่ถือ
ฮะ
แต่ดีแล้วเจ๊อย่าไปงกเชื่อผมใครจะจับให้เขาจับไปเถอะ
โอ้ย
เขาจับเขาไม่ได้เอาไปไหนนี่จับแล้วก็วางไว้ที่เก่าอะแหละ
โอ้ยพูดง่ายเหลือเกิน
เป็นเมียกูมึงหลังไม่ถึงพื้น
ล่อนระเบิด
กูจับแฝนต้นไม้แล้วระเบิดปลา
ไม่กอดจูบหน่อยเลย
อ้าว
เออมาเล่นตลกหรือมาตกปลาฮะ พูดก็ไม่พูดนะเฮียนะ
นั่นเนี่ยป๋าอึดอัด
เห็นไหม
ใครป๋าใครใคร ไม่ใครให้ป๋าพูด
อ้าวเอ๊ะ
เอาเฮ้ย
คุยกันอยู่
ป๋าลุยมาเลย อัดวิดีโอสี่สิบกว่าม้วนไม่เคยเล่นอะไร
อ่า
มีอยู่มุกเดียวฮะเฮือฮะเฮือ
อ่า
เด็กล็อกด้วยกัน
นอ
เด็ก
ป๋าอยู่ล็อกไหนผมอยู่ป๋าอยู่ล็อกไหน ป๋าอยู่ล็อกไหน ป๋าลืมไปแล้ว อ๋อผมอยู่ล็อกพัดท่อม
ไอ้
นี่นี่ไม่มีละคลองเตย
คนละล็อก
เด็กเฮฟเด็กเฮฟ
แล้วก็ท่อม
เด็กเฮล
อ๋อ
ป๋าไม่เรียกนักร้องมานั่งอะฮะ
ป๋าไม่เรียกนักร้องมานั่งมั้ง
อย่าเรียกมาเลยแดกแล้วก็ไปนั่งกันเองดีกว่านะ
อ้าวมึงเชียร์หรือด่าวะ
นักร้องไม่เอาเอาเด็กใช่ไหมผมจะบอกให้นะครับเป็นวิทยาทานนี่การป๋าการจะเก่งไหม
อ๋อ
เขา
เฮ้ย
ลืมไปยัง
อืม